るまでやってみて。
สวัสดีครับ ท่านผู้เจริญผู้มาดไปด้วยปัญญา
そうだ。
โปรเจกต์ใหม่อีกแล้ว <laughs> ร้านเกมแสนสนุก ไม่ใช่โปรเจกต์ใหม่เนื้อใหม่อีกแล้ว เนื้อใหม่ คุณได้รับโปสเตอร์โฆษณาใบเล็กแผ่นหนึ่ง ร้านเกมแสนสนุกอยู่ในช่วงทดลองเปิดให้บริการ ขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสประสบการณ์ได้เลย ร้านเกมแสนสนุกแล้วที่อยู่ที่คุ้นๆนี้ด้วย คงไม่ใช่ว่า ยินดีต้อนรับสู่ร้าน เอออ่านไม่ออก โปสเตอร์ในมือคุณแผ่นนั้น ขอแสดงความยินดี คุณค้นพบบริการใหม่สุดเซอร์ไพรส์ของพวกเราด้วย เอ้ยของพวกเราแล้ว แน่นอน แค่คุณเดินเข้าไปในร้านกาแฟที่คุ้นเคย เอ ไอ ก็รีบดึงคุณไปด้านข้างอย่างกระตือรือร้น เนื่องจากการ์ดหรรษาได้รับความนิยมอย่างมาก พวกไอจังจึงศึกษารูปแบบการต่อสู้ของทุกคนอย่างกระตือรือร้น เพื่อนำมาเป็นต้นแบบในการสร้างเกมสนุกๆแบบแบบใหม่ เพื่อต้อนเพื่อต้อนรับผู้เล่นที่อยากลองเกม อยาก อยากลองเล่นเกมใหม่ๆ เกม เกมใหม่ <laughs> เราจึงได้เปิดร้านเกมแสนสนุก แต่เนื่องจากข้อมูลข้อจำกัดด้านด่านพื้นที่ ตอนนี้จึงยังอยู่ในห้องเล็กๆ ไม่ต้องห่วงบรรยากาศอบอุ่น มีขนมและเครื่องดื่มให้อย่างจุใจ มอบประสบการณ์การเล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดให้กับคุณ ในเมื่อมาแล้วก็อย่าพลาดเชียวนะ มาลองเล่นเกม มาลองเล่นกันเลย มัน ผมไม่แน่ใจว่าผมเคยเล่นไหมนะครับ แต่ผมคิดว่ามันอันใหม่นะครับ อันใหม่แน่นอน การเกมสุดหรรษา อัปเกรด อัพ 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 อัพเกรด อัพ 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 อัพเกรดคอย ชุดอันอื่นเรามีละ สอนการเล่น ค่อยดูเถอะนะ ขอร้องไม่ดูแล้วตอนนี้ โอ้ ไอเทมแม่งเยอะด้วยนะ ยังไม่เปิดนะนะ โอ้แค่บทแรกแม่งก็มียี่สิบเอ็ดสองด่านเลยแล้วเนี่ย เยอะยัง แบบนี้ไม่เคยเจอนะ น่าจะเป็นของใหม่ สัตว์ประหลาดอีกระปูกุ้งแช่
ステージなら任せて。
โห เป็นเรื่องอย่างนี้แม่งกูฆ่าตัวตายเลย มันเล่นยากไอ้วีน เอาเรื่องมานี่ จะได้เห็นอันนี้ด้วย อันนี้คืออะไรครับ อ๋อ พลังพิเศษ ขออภัยครับ ไซเลนจิ ลองใช้อันตีได้ไหม อืม อืม เอีย เออ แม่งจบ เอ้า เฮียมีอีก จบก็เฮียครับ จบก็เฮียแล้วครับ ใช้แต่อันตีแม่ง ใช้แต่อันตีแก้ปัญหา <laughs> ไม่ได้แล้วตอนนี้ เออ อิมแพค นี่ไงเพื่อนรัก อิมแพค สวย โอ้โคตรเท่อะ คือ คือหน้าโหลดเข้าเกมเท่มากเว้ย มันก็เสียบการ์ด Power Ranger Go Go Power Ranger เดี๋ยวใช้สูตรโกง ไม่ได้ ขึ้นอย่างนี้ เออ ติ่ง เอาไว้ นี่คืออะไรครับ กับสายฟ้า เดี๋ยวมึงเจอคาคาชิ ตีแล้วไม่เข้าแล้ววะ เอ ยังไงต่อ อันนี้ยังไม่ได้ เออ ชิบหายแล้วยังไงต่อวะ ยังไง เราต้องใช้มันเป็นทางเลือกไว้อันตีอ่ะ เออ เราต้องใช้อันตีเป็นทางเลือกนะครับ จะกดที่ซัวไม่ได้ มัน มันเสี่ยงที่ไม่ผ่านไง ประหลาดเห็ด นี่คืออะไรวะ ลองใช้ดู ซูเปอร์โนวา อิมแพค เออ ปลดปล่อย อิมแพค ห้าร้อยแล้ว โต้กลับด้วยพลังครับสุดยอด สวย จบ ว้า โคตรดีว่ะ อิสกาโคลา โคตรเท่แม่งเสียบการ์ดลงเงี้ยแบบชอบเลย มีอะไรเพิ่มเติมไหม ลึกเลย
ステージなら任せて。
เอ นี่ไง ถ้าไม่ตายเอาเป็นทางเลือกนะครับ อย่าไปกดซีซัว เผื่อเรากดไม่ได้ไงอะไรเงี้ย เราค่อยใช้นะครับ จำเป็นกว่า เออ กล่องอภินิหาร ชิบหายแล้ว ต้องทำอย่างนี้
反撃のつもり。
อืม อันนี้แหละ ลงมา
反撃のつもり。
นี่ โต้กลับสุดแรง
反撃のつもり。
ลงมา โอ้ยแรง ตีแรงมาก
反撃のつもり。
เอาเลย สวย
反撃のつもり。弾薬とデートする。弾薬とデートする。ハートを狙い撃つわよ。ハートを狙い撃つわよ。
โต้กลับด้วย อิมแพค พลังงานไม่พออีก
ハートを狙い撃つわよ。
โอ้ย โคตรแรงครับ
弾薬とデートする。
โอ้ย
弾薬とデートする。
ยิง เออ โอ้ เจออะไรบ้างเรานี่ แม่งสามตัวเลยเหรอ เกินไปเปล่าสามตัว
ステージなら任せて。
ตึงๆจ้า เราต้องเอาโจมตีไหม กูทำอะไร โจมตีอย่างเดียวเลย
反撃のつもり。
อุ้ย
反撃のつもり？
อิมแพคครับสุดยอด เออ อัพ Amazing กัมมี่
反撃のつもり？
โตกลับไปเถอะ เริ่มไม่ไหวแล้ว เออ สวย สักหน่อย
ハートを狙い撃つわよ。弾薬とデートする？
ต้องใช้แผนนี้แล้วล่ะ อะไรดี เดี๋ยวนะ นี่แหละ
反撃のつもり。ハートを狙い撃つわよ。弾薬とデートする？
เออลงว่า โอเค บอร์ดใหญ่มาแล้ว
ハートを狙い撃つわよ。
โต้สวนกลับ
ハートを狙い撃つわよ。
สวนเยอะๆ
ハートを狙い撃つわよ。弾薬とデートする？
เอาจนโดนนั้นไป
ハートを狙い撃つわよ。
โอ้โห พลังงานหมด เซมิน่าหมดแล้ว
反撃のハートを狙い撃つわよ。
พี่เติมได้น้องพี่เติมได้ สวยจบ สามตัวมันเยอะนะ เซโซ เฮ้ย ตัวใหม่เฮีย ยังตึง สู้กับทหารตัวใหม่ด้วย สวย
準備完了。指示をください。待機完了。ファイナルスキル発動。
เปิดด้วยพลังขั้นสุดยอด เออ ยังไงเนี่ย อันตีไม่ค่อยเวิร์กกับรอบนี้ มันจะช่วยได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
問題ありません。問題ありません。
สายฟ้า โอ้ อันนี้นี้ เออ
問題ありません。
อิมแพค เออ อัลติเมท
制限解除。オーバーロード開始。
พลังงาน ไหลออกไปมั่วเลย ไม่ได้ ยังไงวะ ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ย เต็มที่
待機完了。
เปิดอันติ
ファイナルスキル発動。
นี่ อันนี้อย่างสูตร เออ สวย กราฟเซต อุ้ย หุ่นกระป๋อง อนาเธอร์ริวกะ
準備完了。
มัวไปเรื่อย
指示をください。待機完了。
อันตีมันต้องใช้แล้วแหละเพราะว่ามันจำเป็นอยู่
ファイナルスキル発動。
โอ้ ต่อเนื่องมาก ยกหน้าที่นี้ให้นาย Amazing
問題ありません。
แบบนี้ก่อน แต่ละตัวก็จะฆ่าได้เนาะ
待機完了。ファイナルスキル発動。
เออ สวย เออ เติมมาเติม โดบ โดบ เขาเรียกว่าโดบ โดบยา เออ ไอ้ ไอ้นี่แรงว่ะ อุ้ย ต้องใช้ไหมนี่ ใช้เลย
問題ありません。
อุ้ย มัน มันสวนกลับ ไม่ควรใช้ไอ้เหี้ย สวนกลับแรงมาก โอ้ ตัว ตัวกลับแรงเหมือนกันว่ะ อ้อย อ้อยอ้อย
制限解除。オーバーロード開始。
มาตะกี้ สวย มันตายแล้วพอแล้ว เฮ้ย มันตายแล้ว เซต คราวนี้เจอกับตัวอะไรไม่รู้
準備完了。
สลามไหม
指示をください。制限解除。オーバーロード開始。
สลามนะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะเฮียเอาว่ะ เอาว่ะ สุดจัดของแท้ โอ้โหโคตรแรงครับโคตรแรง โอ้โห โอ้ยต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไอ้ เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็น
制限解除。
แม่
オーバーロード開始。
ตึงซะจริง โอ้โห เป็นเกมที่ตึงมากครับ เออตีแรง เฮียชอบ เฮียชอบความแรง อัลติเมท
制限解除。
อัลติเมท
オーバーロード開始。
พอก่อนพอก่อนพอก่อน ผมขอใช้อัลติเมทก่อน อัลติเมทฟูลคอส
問題ありません。
สวย พอแล้วพอแล้ว เฮียมันตายแล้วมึงคอมโบก็เหลือเกิน คอมโบหลายดอกด้วย เซตเอาไม่เสร็จแล้ว ไม่เสียการแล้วรอบนี้ สู้กับจิ้งจอกสามหัววายอย่างตึงเด็ดกี้
準備完了。
เอาดิครับ
指示をください。制限解除。
เปิดอันตีก่อนเลย
オーバーロード開始。問題ありません。問題ありません。
ตายเถอะตายเถอะเออ อย่าอึดเกินบางที ไลออนซิมแพ็ค
問題ありません。制限解除。
ปลดปล่อย
オーバーロード開始。
เออแม่งยังตึง พอแล้วพอแล้วเฮ้ยพอแล้ว
待機完了。ファイナルスキル発動。
โอ้โห
問題ありません。
จี บี ไป จี บี สีเขียว อันติ
制限
อิมแพค
オーバーロード開始。
ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ สวย เปิดวันที่สองโอ้โหแม่งกูเล่นจนหมด <laughs> แล้วมันนะ มันอยู่นะครับมันอยู่นะ มันเอาเรื่องครับมันเอาเรื่องเลย ผมชอบอยู่ ปริศนาท้าทาย อี เอ็กซ์ นะครับก็คือ ถามว่าคนเล่นไหม อันนี้เป็นรายวันนะครับก็คือเล่นฟาร์มเอาเหรียญ มาซื้อของในร้านค้ามันนั่นแหละนะครับ เอ่อผมจะไม่เล่น อี เอ็กซ์ ผมจะเล่นเฉพาะด่านเนื้อเรื่องนะครับก็คืออันข้างบน นะครับต้องเข้าใจตรงกันนะครับนะตามนี้แหละ นะครับต้องขออภัยด้วยที่ความสามารถไม่ถึง ด่าน อี เอ็กซ์ ไม่เล่นนะครับปริศนาสุดท้ายนี้ไม่เล่น เอ่อการประลองแสนสุข ก็คือรายวันนะครับไม่เล่น ผมจะเก็บซื้อชุด คงไม่จำเป็นหรอกมั้ง ซื้อกล่องไว้เฉยๆอะ ได้หรือเปล่าวะ โอเคเจออีกกันอีกสองวันนะครับ กิจกรรมเป็นอย่างนี้แหละทำง่ายๆล่ะ นี่ตามนี้ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ subscribe ก็นะครับ